สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ กับกรณีที่อิสราเอลนั้นมีการส่งเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า ไอ ติดขีปนาวุธจำนวนถึงหกลูกครับ แล้วก็ไปทำการบอม สถานกงสุลอิหร่าน กลางกรุงดามัสกัส มันก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาครับระหว่างอิหร่านและอิสราเอล แต่ว่าในเรื่องนี้ฮะหลังจากที่อิสราเอลนั้นทำการบอมพื้นที่ดังกล่าวไปเป็นที่เดียวแล้ว แทนที่อิสราเอลนั้นจะสลดอยู่กับที่นะฮะเปล่าเลยฮะ อิสราเอลกลับมีการมาพูดว่า เขาไม่กลัวเลยฮะหน้าไหนก็ตามแต่เข้ามาเลยครับ ตรงไหนก็ได้ครับพร้อมรบ จะลุมมาทีเดียวเลยก็ได้ เขาไม่สนใจ พร้อมที่จะทำการบดขยี้ คำพูดนี้ก็มาจากใครรู้ไหมฮะก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิสราเอล มีการออกมาประกาศกร้าวนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยก็ยังคงดำเนินการที่จะปฏิบัติการ ทุกพื้นที่ทุกหนทุกแห่งเพื่อกำจัดศัตรูของเรา และก็ต้องการมอบบทเรียนอันแสนแพงให้แก่คู่อริครับซึ่งแน่นอนนะฮะก็คงจะต้องส่งสัญญาณตรงไปที่อิหร่าน ผมมักจะมีการกล่าวอยู่เสมอว่าลบกับ ต้นตอเลยทุกอย่างจบครับหากว่าไปรบกับกลุ่มตัวแทนเนี่ยมันก็ไม่จบ แล้วคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังก็ยิ้มกลิ่มอิสราเอลก็ต้องการจะสื่อว่าฉันต้องการรบแบบตรงไปตรงมาเลยดีกว่า อยากจะเจอกับอีแอบแบบตัวต่อตัว ไม่จำเป็นจะต้องมีการมาใช้เรื่องของนักรบตัวแทน คำพูดของนายยูอาฟกัลลันครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลได้มีการกล่าวถึงประเด็นนี้ครับ สองวันที่ผ่านมาหลังจากที่ มีกระแสข่าวนะครับไปเล่นงานนายพลอิหร่านก็เป็นนายพลจัตวาสองนาย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี ประมาณเจ็ดนาย ก็ต้องระเหยไปในอากาศครับจากการโจมตีครั้งนั้น แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับการกระทำของอิสราเอล ก็ถือว่าสร้างความโกรธเคืองให้แก่อิหร่านอิหร่านก็มีการออกมาประกาศกร้าวว่าพวกเขาจะทำการเอาคืนนั่นเองฮะอย่างสาสม แต่ก็ไม่ได้บอกว่าการเอาคืนดังกล่าวนั้นมันจะเกิดขึ้นที่ไหน อย่างไร หากว่าเราจะย้อนไปครับ เหตุการณ์ไปเล่นงานนายพลคนสำคัญก็คือพลเอกกาเซม โซไลมานีเคยได้มีการถูกจัดการโดยสหรัฐแต่ว่าหลังจากวันที่ไปจัดการนายพลคนสำคัญรายนี้ครับ อิหร่านก็ยังไม่ได้มีการเข้าไปเอาคืนอย่างทันท่วงทีครับก็ปล่อยให้เวลาเนี่ยนะฮะมันล่วงเลยไปสักหนึ่งอาทิตย์ถึงจะมีมาตรการในการตอบโต้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่ออิสราเอลเรื่องนี้ฮะอิหร่านเนี่ยก็คงทำตัวนิ่งๆอยู่ แล้วก็จะต้องมีการเอาคืนอย่างแน่นอน แต่ว่าจะเอาคืนอย่างไรที่ไหนเวลาไหนก็คงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไป แต่ผมเชื่อมั่นได้ว่าอิหร่านเขาต้องเอาคืนอย่างแน่นอนครับ แล้วเรื่องนี้ถามว่าอิสราเอลรู้ไหม เขาก็รู้ครับ อิสราเอลมีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่า หากใครก็ตามแต่นะครับ ซึ่งเขาก็อาจจะหมายถึงอิหร่านเนี่ยนะฮะ มีการมาโจมตีอิสราเอล พวกเขาต้องมีการชดใช้ในราคาที่แพงแสนแพง หากว่าอิสราเอลมีการเข้ามาค้นพบหลักฐานทุกวัน แล้วก็เป็นหลักฐานที่มองว่าเป็นข่าวกรอง หลักฐานตรงนี้นะครับ สิ่งที่กำลังกระทำต่อไปก็คือการเข้าไปขัดขวางศัตรูนะครับ ไม่ให้มีความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นอิสราเอลก็พร้อมครับที่จะทำการโจมตีได้ทุกเมื่อ แล้วก็ยินดีนะฮะที่จะสร้างราคาที่แพงแสนแพง ให้แก่กองกำลังของฝั่งตรงข้ามครับ แต่ว่ากันลันนั้นก็ไม่ได้มีการกล่าวพูดพาดพิงนะครับ การโจมตีที่มันเกิดขึ้นในซีเรีย และอิสราเอลก็ไม่ได้มีการมายืนการว่าเขาอยู่เบื้องหลังการโจมตีดังกล่าว แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ อิสราเอลนั้นมักจะมีการมาโจมตีเป้าหมายของอิหร่านนะครับ ที่อยู่ยังต่างแดนเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อย และการโจมตีดังกล่าวส่วนใหญ่แล้วครับ อิสราเอลเนี่ยก็มีการประกาศกร้าวอย่างชัดเจนว่านี่คือเป้าหมายของกองกำลังนักรบที่รับการสนับสนุนจากอิหร่าน หรือแม้แต่จะเป็นกองกำลังของอิหร่านนะครับที่มีการเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศซีเรีย ทางด้านของอิสราเอลได้มีการมาพูดว่าในเวลาหลังมาเนี่ยนะครับอิหร่านเนี่ยมักจะทำตัวออกหน้าออกตาจนเกินเหตุ ซึ่งข่าวกรองอิสราเอลเขาก็มีการบ่งบอกว่าอิหร่านนั้นมีการเข้ามาวางแผนครับในประเทศซีเรีย แล้วก็ทำการต่อขยายไปยังกลุ่มนักรบต่างๆ ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มนักรบสาขา เพื่อเข้ามาปฏิบัติการตรงต่ออิสราเอล เพราะฉะนั้นเมื่ออิสราเอลมีการรับทราบเรื่องของข่าวกรองแล้วครับ พวกเขาจะไม่อยู่นิ่งเฉย พวกเขาจะต้องมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อทำการตอบโต้อย่างทันที หรือต้องการชิงลงมือไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์รุนแรงมันเกิดขึ้น แต่ว่าในเรื่องนี้ครับผู้แทนของอิหร่านประจำ ยู เอ็น นะครับก็ได้มีการออกมาแถลงการประณาม การโจมตีครั้งนี้เรียกว่ามันเป็นการละเมิดกฎบัตรของ ยู เอ็น ในหลักพื้นฐานก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ก็คือการมาโจมตีสถานทูตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดหลักแล้วก็ผิดกฎ อิหร่านต้องการจะสื่อว่าการกระทำของอิสราเอลดูเหมือนว่าไม่ได้ยี่หร่านะฮะต่อกฎบัตรของโลกครับ คือมักจะมีการเข้ามาละเมิดเรื่องของกฎบัตร อิหร่านมองว่าการกระทำของอิสราเอลนั้นมักจะมีการเข้ามาคุกคามสันติภาพและความมั่นคงในเขตของตะวันออกกลาง คืออิหร่านเนี่ยนะฮะต้องการจะมาสร้างความชอบธรรมในเวทีโลกครับ ก็คือ ยู เอ็น ต้องการประณามอิสราเอลให้ ยู เอ็น ทราบว่าการกระทำแบบนี้นะฮะมันไม่ถูกต้อง อิหร่านต้องการหาความชอบธรรมก่อน เมื่อมีการใช้เวทีโลกกับประณามอิสราเอลแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือการใช้กำลังทหารต่อเป้าหมายในอิสราเอล แต่ว่าการโจมตีครั้งนี้ท่านผู้ชมครับต้องลุ้นกันว่า อิหร่านจะกล้าเล่นตรงต่ออิสราเอลหรือไม่ หรือจะต้องมีการใช้กลุ่มนรกตัวแทนนะครับ มีการเข้ามาโจมตีแทนของพวกเขา มันก็จะเป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าอิหร่านเนี่ยนะฮะจะกล้าเผชิญหน้ากับอิสราเอลหรือเปล่า